โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในช่อง ChinperX นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Super Sus นะนี่ก็จะเป็นกาชาใหม่ที่กลับมาให้เราสุ่มนะครับเป็นกาชาในตำนานเมชาวันสิ้นโลกนะครับเออก็จะเป็นแบบ skin หุ่นยนต์นะนี่เป็น skin อันนี้เลยก่อนก่อนที่ผ่านมาเนี่ยมันมันเคยมาแล้วนะแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่มีดาวไงแต่ตอนนี้ผมมีดาวอยู่ทั้งหมด หกพันแปดร้อยสี่สิบ ดาวทองนะครับก็เป็นดาวที่เหลือนะเหลือ <laughs> ถือว่าเหลือแหละแต่ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรก็เอามาสุ่มเล่นๆนะครับตอนนั้นที่เพิ่มเข้ามามีตัวรถถังแล้วก็มีเอ่อ Starbot เป็นรถมอไซค์นะครับแล้วก็ Spectrum Lady อันนี้ก็จะเป็นมอไซค์เหมือนกันแต่ว่าเป็นชุดผู้หญิงอันนี้เป็นชุดผู้ชายแต่ผมที่อยากได้คือตัวนี้นี่เป็นตัวของอ่าเครื่องบินนะประมาณนั้นตัวนี้มันเป็นตัวระดับของสีแดงนะครับชุดสีแดงมันต้องใช้สองเหรียญแต่ถ้าเราโชคดีเราก็จะได้หนึ่งเหรียญใช่ไหมแต่ถ้าเราโชคไม่ดีเราต้องมาแลกตรงนี้เก้าร้อยเก้าสิบแปดเหรียญเอามาแลกเป็นเหรียญสีแดงอันนี้หนึ่งเหรียญเดี๋ยวเราลองไปสุ่มดูเมื่อกี้ผมก็ลองสุ่มไปคร่าวๆแล้วนะก็ถือว่าออกดีอยู่เหมือนกันนะอันที่ออกดีก็คือตรงนี้นี่ คูณเก้าสิบเก้าก็ถือว่าดีอยู่มาเดี๋ยวเราลองไปสุ่มดูครับครั้งแรกถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วกันข้ามแอนิเมชัน ไปครั้งแรกก็จะได้เป็นโอ้เหรียญเยอะเลย ไปครั้งที่สอง ครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าไหนบอกออกดีวะ ครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดอ้ามาละผมได้อะไร โอเคได้ได้เหรียญอันนี้ก็ถือว่าดีครับ ครั้งที่แปดใช่ไหมครั้งที่เก้าครั้งที่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบกล่องไปแล้วครับ อ่ะรับมารับมาให้หมดก่อน ได้หรือยังเนี่ย <laughs> หกพันกว่าดาวเหลือ หนึ่งพันสามร้อย กว่าดาวไหนไหนไหนขอลองก่อนอ่ะเดี๋ยวลองแลกเหรียญใหม่ครับ อ๋อยังไม่ได้ ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย ขาดอีกเอ่อสองร้อยกว่าเหรียญ ไปไปเลยลุยกัน ลุยกันยาวๆอีกนิดนึง เก้าร้อยเก้าสิบแปดใช่ไหม ผมขอดูก่อนเก้าร้อยเก้าสิบแปดโอเค แลกมา จัดไปอันนี้เราแบบเปิดอย่างรวดเร็วกัปตันสตาร์ลอร์ดผมแลกมาเลยนะอืมแลกมาแล้วครับกัปตันสตาร์ลอร์ด เฮ้ยกว่าจะได้ นี่ก็ผมก็ได้แล้วนะในครั้งนี้ใช้ไปทั้งหมด ใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะเกือบประมาณเอ่อหก หกพันกว่า หกพัน กว่าดาวทองนะครับก็ใครที่อยากจะได้ skin นี้นะครับหรือว่าไม่รู้จะไปเติมเกมเว็บไหนหรือร้านไหนนะครับก็พี่ก็มีเว็บเติมเกมดีๆจะมาแนะนำนะครับ CoCodp เว็บบริการเติมเกมเติมเหรียญออนไลน์สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีบริการเติมเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติมเช่น Mobile Legends Genshin Impact Honor of King พับ จี Mobile Super Sus เป็นต้น และยังมีบริการเติมเหรียญไว้ส่งของขวัญให้กับ วี เจ กันอย่างเพลิดเพลินเช่น Popo Rai Bigo Rai Nimo ที วี หรือแม้กระทั่ง Star Maker ก็ตาม โดยที่จะใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น จากนั้นก็ให้เลือกแพ็กเกจที่คุณต้องการที่จะเติม พอเลือกแพ็กเกจที่คุณต้องการได้แล้ว ก็ให้เลือกช่องทางที่คุณต้องการชำระ โดยจะมีบริการเติมในธนาคารต่างๆ หรือแม้กระทั่งจะเป็น True Money Wallet หรือพร้อมเพย์ก็ตาม จากนั้นก็ให้กดปุ่มชำระได้เลย เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น และได้เวลาไปเพลิดเพลินกับความสนุกกันได้เลย เซตใหม่นี้เซตใหม่ของผมเอง มาแล้วครับ เป็นตัวสีน้ำเงิน เราเปลี่ยนสีได้ไหมอุ้ยตัวสีแดงก็เท่อยู่ มีมังกรบินด้วย นี่ อันนี้คือเป็นเซตที่เราได้สุ่มมาเมื่อกี้นะครับ เป็นหุ่นยนต์ตัวสีแดงไปเดี๋ยวเราจะไปลงแรงกันดูนะครับ หุ่นยนต์ของผมขี่มังกรด่านอะไรเนี่ย ไปดูก่อน โอเค ด่านโรงอาหารครับ จัดไป ชุดสีแดงด้วย โคตรเท่ โคตรเท่ โคตรเฟี้ยว สีม่วงครับ ชุด ชุดผมเท่หรือเปล่าครับ สีม่วง
เท่มาก
เท่มาก เฮ้ย มีคนหัวเราะว่ะ หัวเราะแบบนี้ อันตราย อันตราย ผมได้บทบาทอะไรเนี่ย โอ้โห เปิดประเด็นหุ่นยนต์มา เอาอะไรดี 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 เอา เอา อันนี้ดีกว่า อ่ะ ควบคุมดีกว่า <laughs> เฮ้ย ตานี้หมอบทปลอมเว้ยทุกคน ปิดไฟ ปิดไฟเว้ย หมอบทปลอมเว้ย ฆ่าใครดีวะ ฆ่าเขียวดีกว่า ปาดเขียว ปิดประตู <laughs> โอเค มีศพเรียบร้อย มีนักสืบไหม ไม่มีนักสืบด้วย
ไอ้เหี้ยขาว
เจ๋า
มึง มึงปาดมาแล้วมึงยังมีหน้าวิ่งมาตอกบาตรอีกเหรอ เออ แล้วใครแย่งทรยศกู
ไอ้ม่วงปาดโล สีมิ้นท์อะ
ม่วงปาดโร่สี่มิ้น
โลแตกเลย
โอ้โห มิ้นเป็น
โอ้โหอุตส่าห์ตีบวกมา
ผู้อะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่มีโล่นี่ โล่ยังไงอ่ะ
เอาม่วงไปก่อน
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวผมบอกผมเป็นหมอ เออ มั่วเป็น ไอ้ม่วงเป็นทรยศ
ใช่มันตายแล้ววะ น่าจะไม่ใช่หรอกมั้ง
ไปมาถึงผมสักทีสิ
เป็นนายอำเภอนะ ถ้านายสงสัยใครบอกได้เดี๋ยวผมไปยิงให้
อ๋อ นี่เป็นเพื่อนเราครับ เป็นเพื่อนเรา เป็นผู้เฝ้าราตรี ผมเป็นหมอนะ ผมเป็นหมอ เมื่อกี้ศพมันขึ้นแถวแถวทางห้อง ถ้าไม่ห้องควบคุมก็ห้องคลังอ่ะ ลูกศรมันชี้ลงไปด้านล่างอ่ะ ผมอยู่โรงอาหารนะ กำลังจะไปลากศพอ่ะ ลูกศรมันชี้ หรือว่าใครปาดหรือยังไง มันมีขโมยด้วยนะ ขโมยขโมยแฝงหรือเปล่า ใครจะตอกบัตรอยู่ตรงนั้นบ้างอ่ะ
โอเคโอเค ลาก่อนทุกคน
<laughs> ผมเป็นหมอเว้ย
ลองลองเดาไอ้มินโจรอ่ะไอ้มินเป็นโจร
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ใครอยู่ห้องแอดมินห้องคลังบ้าง
คุณอ่ะทำไมเสียงแดง
ศพมันอยู่แถวนั้นน่ะ ลูกศร ลูกศรมันชี้ไปแถวนั้นครับ
ว้าว ทำไมเสียงแดงมันคุ้นๆจังวะ
คุณอีกแล้ว โอ้โห
เหมือนพี่มันเสียงพี่ชินเลย
ไม่ใช่ครับน้อง
มึงจำได้ปะ
ไม่ใช่ครับ
กูดูทัศ ใช่ปะ
กินอะไรเพื่อน
อืม
วะมึงลอง
ชินจังหรือเปล่าเฮีย
ดีๆดิเสียงแดงอ่ะ
<laughs> โหวตขาวครับ
ลองฟังดูดีๆดิ
เฮ้ยมันเสมอได้ไงวะไม่เอาคนออกค่ะและน้ำเงินไม่ปาดเลยเหรอเพื่อน ปาดสักคนเถอะ น้ำเงินจะวิ่งหนีผมทำไมอ่ะเพื่อน โอเคไปไป สีฟ้ามิ้นบทอะไรอ่ะ สีฟ้ามิ้นบอกเมื่อกี้เป็นเอ้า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 ปาดเขาปาดเขา ปาดเขาตู้ สวยสวยเพื่อนสวย สวยสวยปิดครับปิดประตูปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนไปต่อหาคนปาดต่อ ผมว่าจะมีคนให้ผมปาดนะเดี๋ยวดูก่อนนี่ไงปาดสีเขียว ว้าว ไอ้ส้มไอ้ส้มมันจะปาดผมแล้วผมก็ลากศพไปเหลืองเลย ไอ้ส้มมันวิ่งไล่ผมอะ ชุบไม่ทัน เอาไอ้ส้มไปไอ้ส้มวิ่งไล่ผมอะถ้าผมไม่โกรธเมื่อกี้ผมตายแล้ว
เออ ตัวนี้คือตัวแฝงหนึ่งเหรอหรือสอง อ่าถ้าส้มเป็นไวแจ็คลองเดามาลองเดาลองเดาอ่าลองเดา
มันจะปาดผม
อืมทำไมตายเยอะจัง น้ำเงินทำไรม่วงอ่ะ ไอ้เหลืองอะโจรไม่ต้องขโมยใคร
ผมก็ลากลากเลย
ว่ากูเป็นขโมยมัน เดาดีเดาสักตัวตัวไหนก็ได้
เออเดาเลยเดาสักตัว
อืม ผมกำลังลาก ลากแล้วไม่ลากที่สุดอะเอาแดง
มันจะสุดได้ยังไง
ผมอะเป็นทหารนะเมื่อกี้อะผมกดแล้วก็เดินผ่านไอ้ม่วงอะมันน่าจะปาดผมมั้งมันเป็นคนทรยศอะไอ้ส้มอะลองเดาแดงไปดูว่าเป็นผู้เฝ้าราตรีอะ
เออพี่ชินแม่งไม่ให้โอกาสผมเลยอะ เป็นน้าไว้นะไม่ใช่เจ็บผมปิงนี่ปะตอนเน็ตแม่งกลับมาไอ้เหี้ยศพอยู่ที่ผมเลย แล้วไอ้สีแดงก็มาแล้วก็โหวตเลยอะ
แน่
เออเดี๋ยวผมลองเดาให้ก็ได้พี่เดาแดงไปแล้วพี่เป้าราตรีใช่ปะเออเดี๋ยวผมเดาเอง
ๆไม่ต้องเดาผมก็บอกผมเป็นหมอเมื่อกี้กำลังจะลากไอ้ส้มไอ้ส้มมันมันวิ่งมาใส่ผมอ่ะ
เดาแล้วมันตายนะไม่อยากจะเอา เอาน้ำเงินน้ำเงินไปก่อนน้ำเงินน้ำเงินตอนแรกน้ำเงินบอกนายอำเภอ
ไม่ไม่เอาส้มไปเอาส้มไปเนี่ยส้มมันไม่เดาไงมันไม่ใช่ไว้เห็นเปล่าจบเกมเลย
ไม่น้ำเงิน
กูรู้นะพี่ชินน่านกูว่าแล้ว
<laughs>
เอาจะเดาทำไม
บอกแล้วบอกแล้วส้มมันไม่เดา
มึงขอพี่ชินแล้ว
เรียบร้อย
กูว่าแล้วว่าพี่ชินต้องเป็นน่าน กูว่าแล้วพี่ชินอ่ะไม่มีวันเป็นคนดีหรอก
ไม่มีทางเป็นคนดีด้วย เอออ่ะกดกดกดรับก่อนอยู่ๆมันได้เป็นตัวแฝงเฉยไม่ได้เอาบัตรไปนะเนี่ยแสดงว่า skin ผมมันร้อนแรงไงมากับมังกรเพลิงของผมด้วยเนี่ยมันร้อนแรงจัดเลยอ่ะโอเคก็หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ